นี่เป็นวิธีบริหารความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์เจ้าที่เราคาดหวังว่าจะเอาเขามาเป็นคู่ค้า เราต้องมีการบริหารเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย เจ้าที่เขาส่ง company profile เข้ามาหาเรา บอกเราว่าต้องการจะค้ากับเราอย่างงุ่นอย่างนี้ เอ้ย ถ้าสนใจติดต่อกลับไปนะ เจ้าพวกนี้แหละ คุณเอามาสานสัมพันธ์ไว้บ้าง มันไม่จำเป็นต้องทำแนบชิดขนาดนั้น เราก็มีความสัมพันธ์แบบห่างๆได้ แล้วยังไม่ได้ซื้อ แต่แค่เราอยากรู้จักคุณ แค่เรียกเขามาทำความรู้จักเนี่ย ก็เป็นการสานสัมพันธ์อย่างหนึ่ง ทำให้เขารู้ว่าเราสนใจเขานะ เอ้ย เขามีโอกาสที่จะขายให้เรานะ เราเรียกเขามาคุย ตรงที่เรียกเขาเข้ามาคุย เราก็ต้องทำให้บริษัทเราน่าสนใจสำหรับเขา เฮ้ย เรามีการขึ้นงานเป็นแบบไหน มีออเดอร์จะเข้ามายังไง การเติบโตของบริษัทเราเป็นยังไง เจ้าที่เขาเสนอตัวมาให้เรารู้เนี่ย เขาก็จะศึกษาบางส่วนกับบริษัทเรามาแล้ว แต่เราก็ต้องให้ข้อมูลเขาเพิ่มว่า เฮ้ย การเติบโตเราเป็นอย่างนี้ งบการเงินของบริษัทมันดูฟรีอยู่แล้ว ไม่ว่าบริษัทไหนก็ดูฟรี เพราะว่าในกรมพัฒน์เขาเปิด ให้ดู เราก็บอกเขาเลยว่าเฮ้ยการเติบโตของเราเป็นอย่างนี้ ทุนจดทะเบียนเราเป็นแบบนี้ ก็ present ให้เขาดูเลย แต่ถ้าบริษัทเราทุนจดทะเบียนน้อยยอดขายไม่ได้มาก ก็ไม่จำเป็นต้องพูดตรงนี้ อันไหนที่มันเป็นจุดด้อยสำหรับเรา เราก็อย่าไปพูดเนาะ พูดไอ้ที่เป็นจุดเด่นของเรา จุดเด่นของเราก็คือ เฮ้ย เรามีออเดอร์เข้ามายังไง เรามีการซื้อสินค้าตัวเนี้ย ยังไงในแต่ละปีในแต่ละเดือนเนี่ย เราก็คุยกับเขา ก็ทำความรู้จักกันไว้ เก็บเบอร์โทร เก็บนามบัตรอะไรกันไว้ แล้วก็ถามราคาเขาด้วยว่าราคาเขาเป็นยังไง เฮ้ย ถ้าเราซื้อเป็นเครดิตเธอโอเคหรือเปล่า เครดิตบริษัทฉัน 30 วัน 60 วัน แล้วแต่บริษัทคุณ คุณลองคุยแยบๆไปกับเขา ครูจะคุยเสมอนะแบบเนี้ย แล้วครูก็จะได้เครดิตมาเสมอ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คุยวันนึง แล้วเราไปใช้เขาอะบางทีเขาบอก เฮ้ย ซื้อสดก่อนแล้วกันครั้งแรก ครั้งต่อไปเป็นเครดิต เราคุยไว้ก่อน มันมีโอกาสได้เครดิตเลย ในตรงนั้น อ่ะ ก็คุยไว้ ก็กระชับสัมพันธไมตรีกับซัพพลายเออร์เจ้าที่คาดหวังไว้เนาะ เก็บนามบัตร เก็บเบอร์โทรไว้ บางทีเจ้าพวกเนี้ยเราคุยกับเขาไปแล้วครั้งหนึ่งเขาจะโทรมาตามติดตามงานว่าเฮ้ยจะมีใช้ยังมีซื้อยังอะไรเงี้ย ถ้าเรายังไม่มีซื้อเราก็บอกเขาไปตรงๆว่ายังไม่มีซื้อ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีเราจะส่ง request ให้ทำราคามานะ เราก็บอกไปตรงๆ แต่ถ้าเจอซัพพลายเออร์บางเจ้าที่โอ้โหจิกเหลือเกินอยากได้งานเนี้ย อันไหนเงียบได้คุณก็เงียบเนาะ ก็คือคุยแค่ ครั้งเดียวที่เขาโทรมาว่าโอเคยังไม่มี แต่ถ้าเขามาจิกอีกก็บอก ยังไม่มี ถ้าเขาโทรมาจิกอีกก็เงียบไปเลย ไม่ต้องรับ ครูก็ใช้มุกนี้ประจำ ใช้ความเงียบ สยบความเคลื่อนไหวของเขา เพราะบางทีก็กวนตัวก็มี เราก็เงียบ เราก็วิเคราะห์ด้วยตัวเราเองได้ว่าเฮ้ย เจ้านี้ ไม่โอเคว่ะมันตื้อเกินไปอะไรเงี้ยยังไม่เอาก็ยังมาตื้อก็ไม่ต้องไปคุยอะไรก็เงียบไปพอเราเงียบเดี๋ยวเขาก็เงียบเอง อ่ะเราก็ควรจะเก็บ record ไว้เนาะนามบัตรอะไรเงี้ยเก็บไว้เขียนไว้ในนามบัตรว่าเขามาพบอะไรยังไงถ้าคุณทำใส่ ระบบของบริษัทได้ยิ่งดีมันจะมีทะเบียนผู้ขายเนาะคุณก็อาจจะมีอยู่อันนึงอันเนี้ยเป็นทะเบียนผู้ขายแต่ยังไม่เอาขึ้นบริษัทก็เก็บข้อมูลเหมือนขึ้นทะเบียนผู้ขายมีเบอร์โทรเบอร์แฟกซ์คนติดต่ออะไรเงี้ย เป็น พวกผู้ขายที่คาดหวังของบริษัทว่าจะมาเป็นคู่ค้ากันก็เขียนทำ record ให้มันเรียบร้อยเผื่อครั้งหน้ามาหาข้อมูลเราจะได้หาได้ง่ายๆทำในคอมพิวเตอร์ในเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยการ search หาจะง่ายกว่าไอ้ที่เก็บนามบัตรใส่ไว้บางทีเอาจะใช้หาไม่เจอมันอยู่ตรงไหนวะแต่พออยู่ในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยหรือเราให้ลูกน้องเราทำเนี่ยเราหาเนี่ยมัน search หาได้ง่ายไงอันนี้เป็นวิธีบริหารงานอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมีคู่ค้าเพิ่มเราก็ไม่ตัดความสัมพันธ์กับใครเนาะเก็บข้อมูลไว้ครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีแล้วเรียนรู้ up ตัวเองให้สูงขึ้นเสมอแล้วขอให้คุณเป็นคนเชื่อ ตัวเองว่าเฮ้ยคุณตื่นลืมตามาเนี่ยก็เติบโตขึ้นเสมอทั้งการเงิน ทั้ง องค์ความรู้ทั้งปัญญาที่มีคุณเชื่อแบบไหนเป็นแบบนั้นครูเชื่อแบบนี้นะว่าครูเติบโตขึ้นทุกวันทุกปีปีนี้ครูอยู่เท่านี้ปีหน้าครูขยับ เลื่อนชั้นมากขึ้น มีความเติบโตทางการเงินมากขึ้นมีความเติบโตทางสติปัญญามากขึ้นขอให้คุณเป็นคนที่เชื่อในสิ่งดีที่มันหนุนนำชีวิตคุณครูขอให้คุณโชคดีแล้วทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ